แล้วคนจีนมาอยู่เมืองไทยนะ
อืม
เสร็จคนไทยหมดเลยนะเฮียยุน
เสร็จยังไงครับ
เอาหนึ่ง อีเห็นคนไทยอยู่ในร้านอาหารเสิร์ฟยิ้ม นะ
อ๋อ
แล้วก็พูดอย่างนุ่มนวล แล้วก็ ดูแลอาหารดีคนจีนตอนหลังมาเสร็จเรื่องไอ้น้ำจิ้มนะ
อืม
เออไอ้ ซีฟู้ดเนี่ยกินอย่างเมืองจีนมันก็กินแบบจืดๆนะไม่เท่าไหร่ มาเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดในเมืองไทยที่เขียวๆอ่ะ
อืม
โอ้โหเขา แล้วก็ซดเบียร์สิงห์ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โหนี่เขาบอกว่าอาหารไทยทั้งอร่อยทั้งถูก เออ ไปดูสิคนจีนมาที่นี่วันทั้งวันมันมีแต่กินกันทั้งนั้นน่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังทำให้คนจีนตอนนี้กำลังมีปัญหา คือ ติดทุเรียนกันงอมแงมเลยตอนนี้
อืมอืม
ผมวันนี้นะเมื่อก่อนนี้ผมยังถามว่าเฮ้ยไหนดูสิมีใครไม่กินทุเรียนบ้าง
อืม
ยกมือขึ้นเยอะเลย นะ
อืม
ตอนนี้มีไทยกินทุเรียนบ้างยกกันแต่เต็มห้องมาเลยเขาบอกเอ้ยทำไมลือชอบกินทุเรียนได้ไงบอกเฮ้ยมันอร่อยนะ
ฮ่า
อ้วกินทุเรียนแล้วทุเรียนเนี่ยนะมันทำให้มีพลังงาน
ฮ่า
โอ้เขาว่าไปทุแล้วบอกว่าทุเรียนมันถูกนะ
อืม
แสดงคนจีนเขามีเงินไง ฉะนั้น
อืม
ก็ถามว่าเอ้าคนไทยนี่เป็นใคร ทำไมคนจีนถึงชอบคนไทยเออ
อืม
เออผมก็ขับรถไปเที่ยว เออเออเขาตอนนั้นเขาเรียกว่าเอ่อตาลีฟู
กาลิฟูอยู่ที่
หนองแสหนองแส
น้อง
เออเออสมัยก่อนใช่ไหมเราก็เรียนหนังสือพ่อขุนศรีอินทราทิต
ใช่
พ่อขุนผาเมือง
ใช่
เออผมก็ไปเลยนะไปตาลีฟูตาลีไง
ตาหลีนะ
ก็บอกว่าเนี่ยหนองเสงหนองแสอะไรต่ออะไรโอ้ยนี่บ้านเก่าเราอยู่ที่นั่นผมก็ไปดูแล้วเอ้ยมันไม่ใช่นี่หว่า
อืม
เฮ้ยเพราะว่าคนที่อยู่ในตาลีฟูเนี่ยอยู่ในตาลีเนี่ยเป็นพวกไป
อืม ไต
เออพวกไปไปไปเออชาวไป
ไป
ชาวไปไปนี่ก็คือแปลว่าขาวอ่ะ เออ
ไปขาว
ชาวไปเนี่ยเขาจะอยู่นะเขาจะสร้างเป็นเจดีย์คุณวิชัยเห็นไหมเจดีย์เป็นแท่งๆอ่ะ
ใช่เห็น
เออจีนนี่เป็นแท่งๆไปไม่เหมือนเจดีย์ของเราเจดีย์ของเราอย่างนครปฐม
อืม
เออก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
ปรากฏว่าผมไปดูแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวข้องกับ ชนชาติไทยเลย
อืม
ผมไม่ทราบประวัติศาสตร์ไทยนะไปเขียนว่าอยู่ตาลีฟูหนองแสอะไรก็ไม่รู้
ซึ่งไม่ไม่
แต่แล้ว
ซึ่งไม่ใช่ใช่ไหมซึ่งไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยถ้าใช่มันต้องมี วัฒนธรรมหรือชนชาติอะไรที่มันต้องเกี่ยวข้องกันนะ